สำบายดีพี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะพี่น้องเนาะ มาอยู่กับครูคิวอีกเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้อง โอ้ฮ้อนเติบพี่น้อง เมื่อคืนนี้ฝนตกตกมื้อนี้สุดความฮ้อนแดด มันจะองศาวะบ่มีกฎคือสิเสื่อมนี่ ก็ครูคิวสิพามาเบิ่งงานเนาะพี่น้องเนาะ มาพรีวิวรูปภาพอยู่ที่วัดจอมแก้วโพธิ์ไชยพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งในกันเลย ว่าช่างได้เขียนชื่อให้แล้วบ่ ตะกี้หั้นได้โทรบอกเพิ่นเขียนชื่อให้ ว้าว ก็โอเคเนาะพี่น้อง คือช่างเพิ่นพอดีเขียนชื่อแล้ว ทางด้านนี้ เพราะว่าพี่น้องจำกันได้บ่ว่าคลิปก่อนครูคิวได้พรีวิวไปก็คือมาฮอดรูปภาพที่ 21 รูปภาพที่ 20 เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือเป็นฝั่งอีกด้านหนึ่ง ด้านซ้ายของพระประธานพี่น้อง มาต่อรูปภาพที่ 21 กันเลยพี่น้อง รูปภาพที่ 21 ว้าว นี่พี่น้อง มีชื่อว่า บำเพ็ญทุกกรกิริยาพี่น้อง ศรัทธาก็คือท่านคำ อมันดาลินนะพี่น้องเนาะ คำอมันดาลิน อยู่ที่อัลเบอร์ตาพี่น้อง โอ้ อัลเบอร์ตา ต้องขออนุโมทนา ขอให้ได้บุญกุศลหลายๆ เด้อเนาะ รูปภาพที่ 22 พี่น้อง รูปภาพที่ 22 นี่ มีชื่อว่า นิมิตทางสายกลางเนาะ นิมิตทางสายกลาง ต้องขออนุโมทนาบุญหลายๆ นำครอบครัวใหญ่ ครอบครัวซาเจิ้นเนาะ อยู่ที่ลอนดอน ประเทศอังกฤษ นี่พี่น้อง ว้าว งดงามเหลือเกิน ก็ขอให้แม่ฮักทางลอนดอนเนาะ จงได้บุญได้บารมีหลายๆ เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็รูปภาพที่ 23 นี่ก็เป็นรูปภาพที่มีชื่อว่า ปัญจมหาสุบินนิมิต ศรัทธาครอบครัวนางวงเดือน บุญคง อยู่ USA สหรัฐอเมริกาเนาะ ต้องขออนุโมทนาบุญหลายๆ รูปภาพที่ 24 พี่น้อง รูปภาพที่ 24 นี่คือความงดงามของรูปภาพที่ 24 นางสุสดา ถวายข้าว ขออนุโมทนาบุญนำท่านสังวาล นางนันทนา อุดมศิลป์ อ๋อ อยู่ที่ประเทศไทยเนาะพี่น้อง อยู่ที่ประเทศไทย ก็รูปภาพที่ 25 พี่น้อง รูปภาพที่ 25 ก็คือรูปภาพที่มีชื่อว่า อธิษฐานการตรัสรู้ หรือว่าอธิษฐานการตรัสรู้นะพี่น้อง ก็ขออนุโมทนาบุญนำครอบครัวท่านนภวุฒิ มณีวงศ์ อยู่ที่ประเทศไทย ຮູບພາບທີ 26 ເນາະພີ່ນ້ອງ ຕໍ່ໆມາເລີຍ ຮູບພາບທີ 26 ກໍຄືຕົວນີ້ ມີຊື່ວ່າຮູບພາບຮັບຢາຄາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຮັບຢາຄາ ສັດທາທ່ານໄມ້ແພງ ນາງແສງດີ ທ່ານໄມ້ກອນ ນາງບຸນ ບ້ານຫ້ວຍບົງເນາະ ພີ່ນ້ອງ ມີສອງຄອບຄົວເນາະ ກໍຕ້ອງຂໍອະນຸໂມທະນາບຸນນຳຫຼາຍໆ. ແລ້ວກໍຮູບພາບທີ 27 ຝັ່ງນີ້ພີ່ນ້ອງ ຮູບພາບທີ 27 ມີຊື່ວ່າສະນະມານ ສະນະມານ ນີ້ບໍ່ຄືມານນະພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ຄືມານ ນີ້ກໍຄືນາງທໍລະນີທີ່ເນາະ ນາງທໍລະນີ ສະນະມານ. ຂໍອະນຸໂມທະນາບຸນນຳຫຼາຍໆ ນຳພໍ່ສັງວານ ແລ້ວກໍແມ່ນັນທະນາ ອຸດົມສິນນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນກໍເອົາຢູ່ສອງຮູບພາບ ຂໍໃຫ້ໄດ້ບຸນໄດ້ບາລະມີຫຼາຍໆ. ກໍຮູບພາບທີ 28 ພີ່ນ້ອງ ຮູບພາບທີ 28 ຮູບພາບທີ່ມີຊື່ວ່າຕັດສະຮູ້ ຫຼືວ່າຕັດສະຮູ້ນະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນພາບທີ່ສຳຄັນເລີຍພີ່ນ້ອງ. ກໍຂໍອະນຸໂມທະນາບຸນນຳຫຼາຍໆ ນຳຄອບຄົວທ່ານສົມພອນ ນາງຕຸ້ຍ ຢູ່ແຂວງຜົ້ງສາລີນະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຂວງຜົ້ງສາລີ ໂອ້ ຢູ່ໄກເຕີບ. ກໍຮູບພາບທີ 29 ຮູບພາບທີ 29 ກໍຄືຮູບພາບນີ້ພີ່ນ້ອງ ທີ່ມີຊື່ວ່າ ພົມອາລາທະນາ ສັດທາຂໍອະນຸໂມທະນາບຸນກັບພະສຸກທະພົນ ບຸນມີໄຊເນາະ ຢູ່ນະຄອນຫຼວງວຽງຈັນ. ກໍຮູບພາບທີ 30 ຮູບພາບທີ 30 ກໍຄືຮູບພາບທີ່ມີຊື່ວ່າ ດອກບົວສີເຫຼົາ ຂໍອະນຸໂມທະນາບຸນນຳຫຼາຍໆ ຄອບຄົວທ່ານນະພາວຸດເນາະ ຫຼືວ່າພໍ່ນະພາວຸດ ມະນີວົງ ຢູ່ທີ່ປະເທດໄທເນາະ ນະພາວຸດ. ຮູບພາບທີ 31 ຕົວນີ້ພີ່ນ້ອງ ຮູບພາບທີ 31 ກໍຄືຮູບພາບທີ່ມີຊື່ວ່າ ທ້າວທັງສີຖວາຍບາດເນາະ ຂໍອະນຸໂມທະນາບຸນນຳຫຼາຍໆ ສຳລັບພະອາຈານຊົງກົດ ໂຊຕິປັນໂຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ພະອາຈານຊົງກົດ ໂຊຕິປັນໂຍ. ແລ້ວກໍຮູບພາບທີ 32 ຮູບພາບທີ 32 ກໍຄືຮູບພາບນີ້ ເປັນຮູບພາບທີ່ມີຊື່ວ່າ ໂປດປັນຈະວັກຄີທັງຫ້າພີ່ນ້ອງ ໂປດປັນຈະວັກຄີທັງຫ້າ. ຂໍອະນຸໂມທະນາບຸນນຳຫຼາຍໆເນາະ ສຳລັບເຈົ້າພາບເຈົ້າສັດທາໃນພາບທີ 32 ກໍຄືເປັນເຈົ້າອະທິການວັດຢູ່ບ້ານ ຢູ່ວັດຈອມແກ້ວໂພໄຊນີ້ເອງ ກໍຄືສາທຸ ພົມມາ ພຸດທິຍາໂນເນາະ.
และสำหรับด้านที่อยู่ตรงกันข้ามกับประตูนะพี่น้องเนาะคือจะเอาไว้เป็นคลิปต่อไปเพราะว่าสร้างเพิ่นยังเขียนชื่อศรัทธายังบ่ทันครบพี่น้องนี่ ยังบ่ทันครบชื่อศรัทธาเอาไว้ต่อไปสร้างเพิ่นเขียนชื่อเบิดแล้วก็สิมาพรีวิวตัวนี้แล้วก็พร้อมกับด้านนี้นะพี่น้องเนาะ นี่คือ มื้อนี้สร้างมาแต้มนี่พี่น้องสร้างมาแต้มด้านนี้แล้วก็สิแล้วแล้วอีกอยู่4ภาพพี่น้องเนาะ นี่คือด้านทางหน้าของพระประธานพี่น้อง หลังจากแต้ม1 2 3 4 5 6 6แต้มเสร็จแล้ว ก็ มีแต่มาต่อกับตัวนี้พี่น้อง ต่ออยู่นี่2ภาพแล้วก็อยู่นั่นอยู่ด้านนั้น2ภาพก็ถือว่าแล้วเสร็จเลยสำหรับรูปภาพฝาผนังแล้วก็สิต่อเพดานเลยพี่น้องต่อเพดาน และนี่คือความก้าวหน้านะพี่น้องเนาะของการวาดภาพอยู่ในพระวิหาร วัดจอมแก้วโพไซก็ครูคิวก็ต้องขออนุโมทนาบุญนำหลายๆนะสำหรับศรัทธาจากทั่วทุกสารทิศเนาะที่มีจิตใจใส่ต่อพุทธศาสนาที่ช่วย เป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาเนาะพี่น้องเนาะขอให้ท่านทุกท่านจงได้บุญได้กุศลได้บารมีหลายๆ ร่วมกันเนาะครูคิวก็มีความดีอกดีใจและก็มีความรู้สึกยินดีที่ได้รับหน้าที่เป็นสะพานบุญในครั้งนี้ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขสดชื่นสมหวังตลอดทุกทิวาราตรีกาลนะพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สบายดี